คิมิโนนาวะ
แตก
เดรันจะไซยูเดรัน
อืมมันต้องบรรยากาศอย่างนี้มันเล่นกลางคืน
จริง
What did you do to them?
เอ้ย อินบรรยากาศหน่อยเอ้ยกูก็ยัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งใครโผล่มองไว้สัตว์
ตกใจอยู่นะกูก็ยังตกใจตรงนี้อยู่นะ
ไม่แต่ไอ้ตรงเนี้ยตอนแรกกูไม่เห็นไอ้เหี้ยตอนแรกกูไม่ได้มองตอนแรกไม่เห็น
เห็น เพิ่งเห็น
ไอ้ตรงเนี้ยตอนแรก
มันยืดอ่ะมันยืด
เออไอ้เหี้ยของมันยืดเลย
เฮ้ยตอนนี้ไม่ตัวใหญ่นี่
เฮ้ยตรงนี้มันตัวใหญ่เออ
อย่าเพิ่ง
ใช่ตรงนี้มีโอนิคาบุกิ
เฮ้ยตรงนี้มี jump scare จำได้
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไอ้เหี้ย
นี่ไงไม่มี
เหี้ยกูล่วงไอ้เลยสัตว์ตัวกูล่วงเลยเหี้ยแม่งลงไปแดกกูเลยแม่งลากกูไปแดกเลยสัตว์เอ้ย
ไอ้แม่ตกไป
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ้เหี้ย
เหี้ยกูล่วงไอ้เลยสัตว์ตัวกูล่วงเลยเหี้ยแม่งลงไปแดกกูเลยแม่งลากกูไปแดกเลยสัตว์เอ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เหี้ย
เหี้ยกูล่วงไอ้เลยสัตว์ตัวกูล่วงเลยเหี้ยแม่งลงไปแดกกูเลยแม่งลากกูไปแดกเลยสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยกู
กู กูว่ากูไม่จะไม่ตกใจแล้วนะกูก็ตกใจอยู่ดี
ก็เดินบนไม้แล้วนะ กูก็เดินบน
ไม่รู้จริง อยู่นะมันรอไอ้นี่ก่อน
ไอ้สัตว์เอ้ย กูว่ากูก็เดินบนไม้นะไอ้ที่แม่ง jump scare กูแม่งกูล่วงเลยไอ้ที่แม่งลากกูไปแดก